สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน พระป่าอิฐหินปูนทรายครับ
ตีเสียเสียยังก็
เสียพีท
เสียอีท
พีท
พีทเสียพีท เสียพีท ขอซื้อเกอร์เพิ่นละ อย่างนั้นนี่ครับ โอ้ ลองครับเป็น
ได้ได้ได้ อ้าวนี่ก็เป็นกระบวน พระป่าอิฐหินปูนทรายนะครับ เคลื่อนตัวไปที่วัดบัวหุ่ง ตำบลบัวหุ่ง อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ สวัสดีครับโอ้โห รถไถแตก ไปแล้วครับเคลื่อนตัวช้าๆครับ เคลื่อนตัวกันแบบช้าๆ โอ้ใครมาเอ่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ ขบวนยาวเป็นกิโลเลยครับ นี่ยาวเป็นกิโลเลย ยังก็ อยู่รถอยู่รถ วันนี้สติ๊กเกอร์มี มา แจกทุกๆท่านนะครับ หลายงานแล้วสติ๊กเกอร์ไม่ได้การนี้ไม่พลาดครับ ดูขบวนที่ ยิ่งใหญ่ครับ สาธุบุญกับทีมงานด้วยครับ แจ่มๆทั้งนั้นเลยวันนี้ มาจากหลายอำเภอแล้วครับ สามช่ามารัวๆ ควันก็มา เคลื่อนตัวมาช้าๆครับ เป็นขบวนที่สวยงาม โว้สายล่วง ลูกพี่สายล่วง <laughs> สายล่วง <laughs> โอ้แรงจัด <laughs> โอ้โหยโอ้ย ควันดำควันดำ แม่ ยอดเลยครับ โอ้โหย โชว์หอน นี่โชว์หอนครับโชว์หอนครับ อ่าจังหวะก็มาแล้วจังหวะก็มาแล้ว นี่ครับท้ายๆแล้วนะครับ นี่ช่วงท้ายๆแล้ว เหลืออยู่ อ่าน่าจะเป็นสิบคันสุดท้ายครับ ช่วงท้ายขบวน ก่อนที่จะจากลากันไปสำหรับ ขบวนในช่วงแรกนะครับผ้าป่าอิฐหินปูนทราย สาธุบุญกับทีมงานด้วย ข้างหน้าน่าจะรถติดนะครับตอนนี้ขบวนไม่เคลื่อน โอเคลากันเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ